แต่
พี่เป็นคำถามเกี่ยวกับคริสต์มาสแต่ว่า
แต่พี่ลุงยังอยู่ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวจะมีอย่างนี้
ของแจงก็เอามาสิบข้อเหมือนกัน
ใช่เดี๋ยวจะมีพี่แจง
สิบข้อเหมือนกันก็เป็นยี่สิบคำถาม
เป็นปัญหาของแจงในวันคริสต์มาส
อืม แล้วพี่ลุงพี่ลุงแถมหนึ่ง
ปัญหาของแจงด้วย
ปัญหาของแจงในช่วงหนึ่งอืม
คำถาม เอ่อคำถามดาวให้พี่เจหนึ่งหนึ่งคำถามเกี่ยวกับดาว
ใช่
ไม่ไม่มันมันยากของพี่เจอะคิดยาก <coughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีรางวัลในฝั่งของพี่แจงด้วยนะ
เขาบอกมีคำว่าศูนย์พี่ลุง
ค่ะ
มีมีคำว่าศูนย์เหรอ
ใช่
มีค่ะ
มันง่ายขนาดนั้นเลย
แต่ไม่มีคำว่าสาม
ไม่มีคำว่าสามค่ะ
อืมเฮ้ยมันก็ใกล้แล้วนะ
ไม่มีคำว่าอือ
สอง
ยัง
ค่ะ
พยางค์เหรอสองพยางค์
ไม่ได้ตอบ
ค่ะ
ศูนย์รวม
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวแหมเรามั่นใจมากนะศูนย์กลาง
ผิดค่ะ
ศูนย์เสีย
ผิดค่ะ
เสียศูนย์
สูสีก็ไม่ใช่ค่ะเสียศูนย์ก็ไม่ใช่ค่ะ
อุ้ยมันจะศูนย์อะไรอ่ะ
โอ้ย ตัว
เอาใบอีก
ชาร์จได้สองพยางค์ค่ะใบ้ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเอาอยากเอายากๆต้องไม่ใบ้ค่ะ
นี่
ศูนย์อยู่หน้าศูนย์ศูนย์อยู่หน้าหรือศูนย์อยู่หลังอ่ะศูนย์
ยังไงล่ะ
อื
ศูนย์อยู่หลัง
อยู่หน้าหรือศูนย์อยู่หลัง
ม
ค่ะ
ฮะ
ศูนย์อยู่หลังค่ะ
เออเขาบอกเขาบอกศูนย์ข้างหลังด้วยนะ
อ้าว
เอ อ
ส่วนรวมศูนย์กลางศูนย์สามไม่มีใครถูกเลยค่ะ
ศูนย์อยู่หลังศูนย์อยู่หลังทุกคนถ้าไปอยู่หน้านี่เลยผิดกันหมดอะไรอ่ะศูนย์มันจะมาอยู่ข้างหลังอ่ะ
ค่ะ
เสียศูนย์
ผิด
พี่อ้าวถูกพี่น้ำติดศูนย์
ติดติดพี่น้ำติดศูนย์
ผิดค่ะ
ยางยางยางเฮ้ยเอาเรื่องว่ะยากว่ะ
อ้าวไม่ใช่ ห่างศูนย์
ผิดค่ะ
ทุกคนสองพยางค์มีคำว่าศูนย์อยู่ข้างหลังโลกใบนี้มันจะมีอะไรอีกนี้
โอ้ยมา
มันเกี่ยวกับความหมายได้ไหมแต่พินดาวินชีมาแล้วอะ
ได้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวง่ายค่ะ
เราไม่ไม่ได้อืม
เออเขาบอกว่าอยากได้ยากๆก็จัดให้ไงเออแดนศูนย์
หึแดนศูนย์ผิดค่ะมีแต่แดนหนึ่งแดนสองนะคะ
สาบศูนย์
ไม่ใช่ค่ะใครโดนคะคืนนี้สามศูนย์
สาบศูนย์สาบศูนย์เขาบอกสาบศูนย์
ไม่มีไม่มี อืม
ไม่ใช่ค่ะ
ก็มีแต่ศูนย์ศูนย์ก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อืม ฉันว่ามันอันนี้ต้องมีประท้วงแน่ๆเลย
ต้องมีคำผวนแน่
ฉันว่ามันมี
ศูนย์หน้า
มันมีเซนส์
ๆอุ๊ย
อันนี้ข้างหลังก็มีนะคะอันนี้ยังไม่ใช่ค่ะคำว่าศูนย์อยู่ข้างหลังค่ะ
ยังไม่ทราบ อืม
ศูนย์อยู่ข้างหลังจุดศูนย์
ผิดค่ะ
ติดติดศูนย์
ผิดค่ะ
ตรีศูนย์เฮ้ย
มันศูนย์
ถูกต้องค่ะตรีศูนย์
มันมีแต่ศูนย์
เฮ้ย
โอ้โ
ใครอ่ะ
โอ้โห
หพี่เจอ่านหรือว่าตอบ
คุณดาวินชีเหรอ
นี่ไงพี่ราเมชีพิมพ์มาพี่ราเมชีเจเกิดไม่ทันคำนี้บอกตรง
เจ แปล
มันแปล
มัน
ว่าอะไรอ่ะตรีศูนย์
ว่าอะไรก่อน
มันเป็นอาวุธของหนุมานไหมคะ
โอ้โห
อ่าใช่เป็นเหมือนจะเป็นอาวุธอย่างหนึ่งเดี๋ยวต้องถามเอไอ
ของพระ
ก่อน
ของอ่าอ่าอา
อืม
คุณ
ศูนย์คือ
ตอบ
เป็นหอก
ตอบได้ขนาดนี้
อ๋
เป็นหอกสามง่าม
เป็นเนี่ยค่ะ
อ
ทุกคนเป็นหอกสามง่ามอ่า
ลักษณะเนี้ยค่ะ
ที่พระพรหมถือ
อันเนี้ยค่ะ
พี่เกิดพี่เกิดไม่ทันพี่เกิดไม่ทันพี่
อ่าโอเค
อืม
ไม่พี่รู้จักซ่อมอันเนี้ยเหมือนซ่อมเลย
สอง
อันซ่อมจบกัน
<laughs>
พี่เจว่าส้ม
จบละเป็นซาตาวุธนะอืม
อันนั้นคืออะไรอ่ะแจง
ร้องไห้ค่ะพี่ตีศูนย์แปลเป็นซ่อม
เทพ เทพเทพโพไซดอนเขาถืออ่ะเออเอาใหม่ๆหน่อยอ่ะใช่ป่ะเทพโพไซดอนเขาถือ้
โอ ถ้าถ้าถ้าใครดูไม่ชัดก็ไปแถวรัชดาไง
ทันไหม อุ้ย
น่ะเขาอาจจะถือไว้แถวนั้นนะ
อุ้ย พี่แจงจะไม่ยุ่ง
โอ้อยากได้ยากๆนะเขาไปหามานะ
แต่ประเด็นคือพี่เทนตอบว่าสวนหลังเนี่ย
เออ แต่แปลออกมาเขาบอกว่าแปลว่าสามง่ามนะ
ก็สามง่ามไหมอ่ะ
ไทรเดนอะไทรเดนสามง่ามใช้ในการประมงอืม
เนี่ยหนึ่งสองสาม
เออ
หอกสาม
อึช
อ่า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 เขายากเขายากเขาแหละ
ง่าม หอกสามง่าม